ยังจำสมัยอิทธิพลคุณปลื้มลูกชายกำนันเปาะ เป็นนายกเมืองพัทยาได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ หลายปีก่อนโน้น
สมัยนั้น คุณอิทธิพลคุณปลื้มได้เซ็นอนุมัติใบอนุญาต ก่อสร้างคอนโดวอเตอร์ฟรอนต์
ค่ะ
โครงการหรูแพงในเขตเมืองพัทยาสมัยนั้นสมัยนั้น
ใช่ค่ะ Waterfront Resident อืม
ในเวลาต่อมา ก็มีคนร้องไปที่ปปช
ค่ะ
และปปชก็ชี้มูลความผิดคุณอิทธิพลคุณปลื้มผิดหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
ออกใบอนุญาตก่อสร้างโดยมิชอบ
นั่นแหละ
ปปชก็สรุปสำนวนแล้วก็ส่งไปที่อัยการ
ค่ะ
อัยการก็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 นำขึ้นส่งฟ้องต่อศาล
ใช่ค่ะดำเนินการต่อไป
ในการชี้มูลความผิดและนำตัวส่งฟ้องต่อศาลนั้นไม่ใช่เฉพาะอิทธิพลคุณปลื้มอดีตนายกเมืองพัทยาเพียงคนเดียว
โดนทั้ง
ยังรวมถึงข้าราชการในเมืองพัทยาอีกรวมเก้า
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับกระบวนการอนุญาต
เป็นสิบ
ค่ะ
ในสิบประกอบด้วยอิทธิพลอดีตนายกเมืองและอีกเก้าข้าราชการเมืองพัทยา
ค่ะ ก็รวมเป็นสิบนะคะคดีนี้
โอเค รวมเป็นสิบ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันที่วันที่สิบสามก็คือเมื่อวานใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้ค่ะ สิบสาม ค่ะ
สิบสาม
ใช่ค่ะ
คดีนี้เนื่องจากเหตุเกิดที่เมืองพัทยาเมืองพัทยาอยู่ในเขตอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริต
ค่ะ ภาคสอง
ภาคสามภาคสอง
ภาคสองค่ะ
ภาคสองภาคสองภาคสอง
ภาคสองค่ะ
ดังนั้นอัยการ จึงส่งฟ้องไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตภาคสองซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง
ระยองใช่
โอเค และเมื่อวานสิบสามพฤษภาคมคือวันที่ศาลอาญาคดีทุจริตภาคสองเขาตัดสิน
ค่ะ
ในคำตัดสินนั้นประกอบด้วยสามส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งสั่งปรับ ส่วนที่สองสั่งจำคุกและส่วนที่สามพิพากษาให้ยกฟ้อง
ยก ยก อืม
โอ้โหดูไส้ในสิครับว่าในสิบ จำเลยนั้น ใครแค่ถูกปรับใครแค่
ติดคุก
ติดคุก
แล้วใครแค่ยกฟ้อง
ติดคุกนี่แค่นะติดคุกนี่แค่นะ
อย่าแค่
หรือใครยกฟ้องอ่ะ บนจอ
แบ่งเป็นกลุ่มๆค่ะ จะได้ดูชัดขึ้น
กลุ่มที่หนึ่งศาลสั่งปรับเป็นข้าราชการเมืองพัทยาประกอบด้วย
คุณวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการ คุณอภิชาติพืชพันธ์ คุณสุธีทัพหนองหี และคุณชานนท์เกิดอยู่ค่ะ
ในกลุ่มที่สองศาลมีคำพิพากษาสั่งจำคุก
หนึ่งเดียวที่โดนก็คือคุณชัยวัฒน์แจ้งสว่าง
เป็นข้าราชการเมืองพัทยา
ค่ะ
อีกห้าพิพากษายกฟ้องประกอบด้วย สี่ข้าราชการเมืองพัทยาและอีกหนึ่งอดีตนายกเมือง
หนึ่งนายก ใช่เป็นนายกสมัยนั้น
ข้าราชการสี่คนแรกประกอบด้วย
คุณวิทยาศิรินวรชัย คุณพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์ คุณยัตพงศ์นะคะ อินทรัตน์ และคุณเอกพงศ์บุญชายค่ะ และอีกหนึ่งนายก อดีตนายกก็คือคุณอิทธิพลคุณปลื้มนั่นเอง อืม
นี่คือที่มาของหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเช้าวันนี้
ค่ะ
อิทธิพลรอดลูกน้องติดคุก
ใช่ศาลยกฟ้องอิทธิพลที่เหลือติดคุก
ฝ่ายการเมืองรอดยกฟ้องข้าราชการประจำแถวแถวเมืองพัทยาติดคุก
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ไปดูเบื้องหลังยกฟ้องอิทธิพลคุณปลื้มสักนิดไหมครับ
มีคนพูดกันเยอะนะก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าว
ต่อไปนี้ต่อไปนี้คือเบื้องหลังทำไมจึงยกฟ้อง
ค่ะ
และสาระดังต่อไปนี้เราตัดมาจากคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตภาคสองเราไม่ได้เขียนขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะไม่ได้เขียนเอง
ไม่ได้มาจากใครให้สัมภาษณ์แต่มาจากเอกสาร คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริต ความตอนหนึ่งในคำพิพากษา บรรยายไว้ดังนี้ครับ
ดังต่อไปนี้ค่ะปปช.มีพฤติการไม่ได้มุ่งหมายให้การดำเนินคดีอยู่ภายในกรอบเวลาการฟ้องคดีภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หมายความว่าคดีนี้ถ้าจะฟ้องร้องอายุความของมันก็คือต้องฟ้องคดีภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจาก
ใช่ต้องก่อน
แต่เนื่องจากปปช.มีพฤติการไม่ได้มุ่งหมายให้การดำเนินคดีอยู่ในกรอบเวลาการฟ้องร้อง ภายในวันที่ สิบ กันยายน หกหก ดังนั้นดังนั้นย่อหน้าที่สอง
ค่ะ โจทยื่นฟ้องจำเลยที่ หนึ่งถึงสิบ เกินระยะเวลา สิบห้า ปีนับแต่วันที่กล่าวหาว่ากระทำความผิดคดีโจทก์จึงขาดอายุความ ย้ำนะที่มามาจากคำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตภาคสองค่ะ สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด พี่ดนัยคนก็จะแปลความว่าเหมือนว่าปปช.เอื้อคุณอิทธิพลหรือเปล่าหมายถึงเขาแปลความอะภาษาชาวบ้านชาวบ้านแบบนั้นเข้าใจแบบนั้นได้ไหมคะ
ถ้าคำพิพากษาเขียนไว้ดังนั้นนั่นนะครับ
ค่ะ
จะไปโทษอัยการ ทำสำนวนอ่อนทำคำฟ้องอ่อนก็เห็นจะไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าอ่านคำพิพากษาเต็มๆในคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตภาคสองเขาระบุชัดเจนว่าคุณอิทธิพลผิดผิดหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แต่ลงโทษไม่ได้
ค่ะเพราะ
ต้องยกฟ้องเพราะขาดอายุความ
ขาดอายุความ แล้วเขาชี้เป้าไปที่ปปช.ด้วย
ทำไมจึงขาดอายุความ
ค่ะ
ปปช.มีพฤติการไม่ได้มุ่งหมายให้
ให้การดำเนินคดีอยู่ภายในกรอบ
การดำเนินคดีอยู่ภายในกรอบเวลาการฟ้องคดีภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
จบ
นี่ไงเขาก็เลยมองว่าปปช.จะอธิบายกับสังคมอย่างไรเขาอยากจะหาคำตอบจากปปช.นะคะสำหรับกรณีนี้แล้วก็เรื่องนี้ด้วย